สั่งสาย PE มาจากจีน ยี่ห้อ JOF ไม่รู้ใครเคยใช้เปล่า นะ เบอร์ PE 6นะครับเบอร์ 6 1,000 เมตรนะเนี่ยสีชมพูตอนแรกผมมาผมนึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้เว้ย สายแม่งโคตรเล็กเลยอะ PE 6เล็กมากลุงนี้สั่ง PE เบอร์ 8 ดีกว่านะครับ เนี่ย ถ้ากอใส่รอก Accurate นี่โอ้โหผมว่าแม่งได้หลายร้อยเมตรนะ ตอนนี้1ม้วนนะครับไม่แพงด้วยถัดมาก็ใส่เบอร์ 3เบอร์ 3ว่าจะเอามาใส่ กับคันในนี่ตีเหยื่อปลอม ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเป็นเบอร์ 3หรือไม่ก็อาจจะเอาไปลงในอยู่รอกไอตัวที่เป็นโพไซดอนมินินะตัวนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็น 1,000 เมตรเบอร์ 1นะ PE เบอร์ 1ตัวนี้ก็อันนี้ก็มาใส่มาไว้สำหรับตัวที่เป็น คันที่ตีเหยื่อปลอมเพราะว่าตอนนี้สายมันฟู่หมดแล้วนะที่สั่งมาถัก 12 แต่ตัวนี้เป็นถัก 8 นะครับนะ 8x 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 ยี่ห้อนี้เป็นยังไงใครเคยใช้บ้างนะคอมเมนต์หน่อยราคามันไม่แพงนะสั่งประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็ได้ของแล้วครับ